สวัสดีค่ะวันนี้น้องซาร่าจะพาทุกคนมากินขนมจีนน้ำยาที่ตลาดกรมวิทย์นะคะ ตอนนี้น้องซาร่ามาถึงร้านแล้วนะคะ นี่ค่ะ น้ำยาหม้อใหญ่นะคะ นี่นะคะผักนะคะ หัวก็จะมีหัวปี ใบแมงลักนะคะกระหล่ำซอยนะคะ แล้วก็ผักกระเฉดถั่วงอกผักกาดดอง แล้วก็กระหล่ำปีนะคะ นี่ค่ะ ผักเยอะแยะมากมายเน้นๆนะคะ ทุกคน ราคาเขาก็จะขาย ธรรมดา 25 พิเศษ 30 นะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ขนมจีนเข่งใหญ่ๆนะคะ ร้านนี้อร่อยมากนะคะ น้องซาร่ามากินประจำนะคะ ร้านเขาก็จะขายตลาดกรมวิทย์ก็จะมีวันจันทร์เขาจะขายวันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะคะ ขนมจีนร้านนี้อร่อยมากจริงๆนะคะ ก่อนอื่นน้องซาร่าก็ฝาก ทุกคนกดไลค์กดติดตามกดแชร์ ให้น้องซาร่าด้วยนะคะ ให้ช่องน้องซาร่าด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ น้องซาร่ากินโชว์เลยค่ะ น้องซาร่าก็สั่ง ขนมจีนมานะคะนี่ค่ะ ขนมจีนผสมมานะคะ กินไปเลยค่ะอร่อยมากเลยค่ะ ทุกคนตาม ขนมจีนตามด้วยผักกระเฉดค่ะ ตามด้วยผัก ใบแมงลักตามค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ทุกคนใครชอบกินขนมจีน มากินได้นะคะ ที่ตลาดกรมวิทย์นะคะ ใครชอบกินขนมจีนบ้างเมนมาได้นะคะ ทุกคนน้องซาร่าก็เป็นเมนูนี้ขนมจีนน้ำยา น้องซาร่าก็เป็นเมนูนี้น้องซาร่าก็ชอบมากเหมือนกันนะคะ ชอบมากเหมือนกันนะคะ ทุกคนอร่อยมากค่ะ อร่อยมากค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ มาค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ มาทานกับน้องซาร่าไปด้วยกันเลยค่ะทุกคน ใครอยู่แถวกรมป่าไม้นะคะกรมป่าไม้ จตุจักร มาทานได้นะคะ ที่ขนมจีนตลาดกรมวิทย์นะคะ ขึ้นง่ายๆมาง่ายๆนะคะ ขึ้นรถไฟฟ้ามาลงตลาดสถานีรถไฟฟ้ากรมป่าไม้นะคะ ลงมาตรงกรมวิทย์นะคะเขาจะขายนะคะขนมจีนเขาจะขายวันทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะคะ อันนี้อร่อยมากจริงๆค่ะ แนะนำเลยนะคะมาอุดหนุนพ่อค้าเขาได้นะคะ อร่อยมากค่ะ มาค่ะ มาทานกับน้องซาร่าด้วยกันนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ กินขนมจีนไปแล้วก็ตามด้วยผักเน้นๆนะคะ น้องซาร่าเขาชอบกินขนมจีนชอบกินผักนะคะ ใครชอบกินขนมจีนแล้วก็กินผักเหมือนน้องซาร่าคอมเมนต์มาได้นะคะ ทุกคน นี่ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ มากินด้วยกันนะคะทุกคน ร้านนี้เขาผักเยอะนะคะ ผักไม่อั้นเลยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ กินขนมจีนนี่ค่ะ ตามด้วยหนังไก่กรอบๆนะคะ ขนมจีนกับหนังไก่กรอบๆนี่เข้ากันมากเลยนะคะ ทุกคน อร่อยมากเลยค่ะ แนะนำนะคะ แนะนำทุกคนมาทานนะคะ นี่ค่ะ น้ำยาขนมจีน น้ำยากะทิ น้ำยาป่า หม้อใหญ่ๆนะคะ หม้อใหญ่ๆ ขนมจีนเข่งใหญ่ๆนะคะ น่าทานไหมคะทุกคน มาทานด้วยกันนะคะ ทุกคน ผักก็เน้นๆนะคะ หัวปลี ไม้แมงลัก กะหล่ำซอย แล้วก็ผักกระเฉด ถั่วงอก ผักดองนะคะ นี่ค่ะ ผักไม่อั้นนะคะ กินได้เลยนะคะ หมดแล้วพ่อค้าเขาจะเติมตลอดเลยนะคะ ผักอร่อยมากเลยนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ